หน่วยที่ เจ็ด ครับ วัสดุก่อสร้างนะครับ ในหน่วยที่ เจ็ด เนี่ยเราจะมารู้ลึกถึงวัสดุที่ใช้ก่อสร้างนะครับ อาคารบ้านเรือนทั้งหมดเลยนะครับ แยกออกเป็นนะครับ สิ่งที่เราจะรู้กันคือเริ่มต้นที่ความหมายและชนิดของวัสดุก่อสร้าง ทั้งปูนซีเมนต์คอนกรีต อิฐ เหล็กกล้าก่อสร้างทั่วไป ไม้ ทราย รวมถึงวัสดุมุงหลังคา มาเริ่มต้นที่ความหมายและชนิดของวัสดุก่อสร้างนะครับ ความหมายของวัสดุก่อสร้าง วัสดุก่อสร้างหมายถึงวัสดุที่ใช้ในสิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่ได้ถูกออกแบบในลักษณะรูปร่าง ขนาด และรูปแบบที่แตกต่างกัน เช่น เหล็ก ไม้ และอื่นๆครับ ต่อไปครับ ชนิดของวัสดุก่อสร้างนะครับ หนึ่ง. วัสดุก่อสร้างทั่วไปได้แก่ ไม้ หิน ทราย กรวด อิฐ คอนกรีต ปูนซีเมนต์ สอง. วัสดุมุงหลังคา ได้แก่ สังกะสี กระเบื้องมุงหลังคา สาม. วัสดุปูพื้น ได้แก่ ปาเก้ กระเบื้องปูพื้น ต่อไปนะครับเรามาเจาะลึกนะครับ ในวัสดุก่อสร้างแต่ละชนิดไปเลย เริ่มต้นที่ปูนซีเมนต์นะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า cement คือวัสดุที่ใช้เป็นตัวประสานในการก่อสร้างนะครับ เป็นผงเมื่อผสมคลุกกับน้ำแล้ว ทิ้งไว้จะเกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้แข็งตัวได้นะครับ มีหลายชนิดให้เลือกใช้เหมาะกับงาน ใช้ทำคอนกรีต ปูนฉาบ ปูนก่อ การผลิตครับ เป็นการผสมปูนขาว หินปูน และดินเหนียวในสัดส่วนที่ถูกต้อง แล้วก็นำไปเผานะครับ แล้วจึงเข้าเครื่องบดให้ละเอียด โดยการผสมยิปซัม การจัดเก็บครับ ปูนซีเมนต์เนี่ยต้องเก็บไว้ในที่แห้ง และสามารถป้องกันความชื้นได้ ต่อไปครับ มารู้จักกับคอนกรีตกันนะครับ ในภาษาอังกฤษจะเรียกคล้ายๆกันว่า concrete คือวัสดุผสมของซีเมนต์ทราย หิน และน้ำนะครับ มาผสมคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ เพื่อให้ได้เนื้อคอนกรีตที่สม่ำเสมอ รับแรงอัดได้สูง ถ้าเราต้องการนะครับให้คอนกรีตรับแรงดึงได้มาก ต้องมีการเสริมวัสดุอื่นเพิ่มเข้าไป โดยจะเรียกว่าคอนกรีตเสริมแรง หรือคอนกรีตเสริมเหล็ก คอนกรีตครับมี สอง ชนิดได้แก่ หนึ่ง. คอนกรีตสด คือคอนกรีตที่คงสภาพเหลวอยู่ช่วงเวลาหนึ่งก่อนแข็งตัวในเวลาต่อมาครับ สอง. คอนกรีตแข็งตัว คือคอนกรีตที่แข็งตัวแล้วนะครับ ต่อไปครับมาดูหลักการผสมคอนกรีตนะครับจำง่ายๆสองข้อครับ หนึ่ง. ชั่งน้ำหนักให้ถูกต้อง สอง. ใช้ปริมาตรถังตวงเพื่อให้ผลแน่นอน เรามาดูครับเราควรผสมคอนกรีตตามอัตราส่วนดังนี้ ปูนซีเมนต์หนึ่งทรายหนึ่งหิน สอง ส่วนสำหรับงานที่ต้องการรับแรงมากครับ ปูนซีเมนต์หนึ่งทรายสองหิน สี่ ส่วนสำหรับงานทั่วไป ปูนซีเมนต์หนึ่งทรายสามหิน ห้า ส่วนสำหรับงานฐานรากอาคารครับ หัวข้อต่อไปครับ มารู้จักกับอิฐกันนะครับ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า bricks คือวัสดุก่อสร้างที่มีลักษณะเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนะครับ ใช้ในการก่อผนังกำแพง หรือผนังบ้านพักอาศัย เป็นวัสดุพื้นฐานสำหรับการสร้างอาคารทั่วไปนะครับ ผลิตจากดินเหนียว ทราย แกลบ และน้ำ โดยนำส่วนผสมลงในแบบนำไปผึ่งและเผา มีหลายชนิด เช่น หนึ่ง อิฐมอญ brick เหมาะสำหรับก่อกำแพงนะครับ หรือก่อผนังที่ต้องการฉาบปูนทับ สอง อิฐบางบัวทอง patterned brick มีเนื้อแน่น มีลวดลาย ใช้ก่อกำแพงโชว์ สาม อิฐเคลือบ ภาษาอังกฤษเรียกว่า glazed brick เป็นอิฐที่มีสารเคลือบผิวครับ สี่ อิฐเคลือบสี enamel brick โดยการทาสีเคลือบลงบนแผ่นอิฐแล้วนำไปเผากันน้ำได้ ห้า อิฐทนไฟ Fire blocks มีคุณภาพต้านทานความร้อนได้ดี สุดท้ายครับแบบที่ หก ครับ อิฐแก้ว Glass blocks เป็นอิฐที่ทำด้วยแก้วนะครับ ใช้ประโยชน์ในกรณีที่ต้องการให้แสงสว่างเข้ามาในอาคาร แต่ไม่ต้องการให้มีการถ่ายเทของอากาศครับ ต่อไปเรามาดูครับ เหล็กกล้าก่อสร้าง เหล็กกล้าก่อสร้างนะครับ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า structural steels คือเหล็กที่มีธาตุคาร์บอนเจืออยู่ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึง หนึ่งจุดห้า สมบัติของเหล็กกล้านะครับ แตกต่างกันไปตามปริมาณธาตุคาร์บอน และของโลหะอื่นๆที่เจือปนอยู่ ทั้งยังขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่ใช้ในการเตรียมเหล็กกล้านั้นๆ มี สอง ชนิดครับ ได้แก่ หนึ่ง เหล็กกล้าคาร์บอน Carbon Steel คือเหล็กกล้าที่มีการเพิ่มธาตุคาร์บอนนะครับ หรือธาตุตัว C นะครับ สัญลักษณ์เข้าไปเพื่อเพิ่มคุณสมบัติทางกล สอง เหล็กกล้าผสม Alloy Steel คือเหล็กที่ผสมธาตุต่างๆ นอกเหนือไปจากธาตุคาร์บอนและธาตุบางตัวที่ติดมาเนื่องจากกรรมวิธีถลุงเพื่อปรับปรุงคุณสมบัติบางประการ มาถึงอีกวัสดุก่อสร้างที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ไม้นั่นเองนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า wood ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายครับ ได้แก่ใช้เป็นเชื้อเพลิง เช่น ฟืน ใช้ในงานศิลปะ ทำเฟอร์นิเจอร์ ทำอาวุธ และประโยชน์ที่สำคัญคือใช้เป็นวัสดุก่อสร้าง ไม้ที่ใช้ในการก่อสร้างเนี่ยรู้จักกันในชื่อไม้แปรรูป มี สาม ชนิดครับ คือไม้เนื้อแข็ง ไม้เนื้อแข็งปานกลาง และไม้เนื้ออ่อน นอกจากนั้นครับ เรามาดูการใช้งานของไม้ในงานก่อสร้างครับ การใช้งานของไม้ในงานก่อสร้างมีดังนี้ หนึ่ง ไม้สักเหมาะสำหรับใช้ทำเครื่องเรือน หน้าต่าง ประตู และเครื่องเรือนอื่นๆอีกนะครับ สอง ไม้ตะเคียนทอง ส่วนใหญ่แล้วใช้ทำวงกบประตูหน้าต่างนั่นเองนะครับ สาม ไม้ยาง ใช้ทำฝาบ้าน สี่ ไม้เต็ง ใช้ทำคาน เสา เครื่องมือ ห้า ไม้แดง ใช้ทำเสา คาน บันไดคาน หก ไม้อินทนิล ใช้ในงานก่อสร้างเหมือนกับไม้สักครับ เจ็ด ไม้ตะแบก ใช้ทำพื้นบ้านและใช้ในงานกสิกรรม แปด ไม้ประดู่ ใช้ทำเครื่องเรือน โต๊ะ เก้าอี้นั่นเองครับ ต่อไปมาถึงวัสดุก่อสร้างที่เล็กๆนะครับ แต่มีความสำคัญมากๆนะครับ ทรายนะครับ ทรายที่เรารู้จักนั่นเอง ในภาษาอังกฤษเรียกว่า sand คือส่วนเล็กๆที่แตกแยกออกมาจากหินและเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ขนาดของทรายครับจะโตไม่เกิน สอง มิลลิเมตร ถ้าขนาดโตกว่านั้นเรียกว่ากรวด ชนิดของทรายในงานก่อสร้างแบ่งเป็น สาม ชนิดได้แก่ หนึ่ง ทรายหยาบ ใช้เป็นส่วนผสมของคอนกรีตที่ต้านกำลังมาก เช่น ฐานราก โครงสร้างอาคาร สอง ทรายกลาง ใช้สำหรับปูนก่อ เช่น ก่อกำแพง อิฐ สาม ทรายละเอียด ใช้สำหรับผสมปูนฉาบ ทำบังประกอบลวดลาย และสุดท้ายครับ มารู้จักกับวัสดุมุงหลังคา วัสดุที่ใช้มุงหลังคาครับ หรือในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า roofing materials ใช้ป้องกันการรั่วไหลของน้ำฝน ป้องกันแดดและความชื้นให้กับอาคารนะครับ เช่น ใบจาก เกล็ดไม้ กระเบื้องหลังคาชนิดต่างๆ มีหลายชนิด ได้แก่ หนึ่ง วัสดุมุงที่ทำจากพืชธรรมชาติ เช่น จากแฝก หญ้าคา สอง วัสดุมุงที่ทำจากดินเผา เช่น กระเบื้องดินเผาต่างๆ สาม วัสดุมุงที่ทำจากปูนซีเมนต์ผสมทราย เช่น กระเบื้องซีเมนต์ต่างๆ สี่ วัสดุมุงที่ทำจากปูนซีเมนต์ผสมใยหิน เช่น กระเบื้องที่ทำเป็นแผ่นใหญ่ๆ มีหลายสี ห้า วัสดุมุงที่ทำจากพลาสติก เช่น ไฟลอนพลาสติกแพนเนล เพอร์สเปกซ์ เอสลอน หก วัสดุมุงที่ทำจากโลหะ เช่น สังกะสี ลูกฟูก และอื่นๆครับ ก็จบไปสำหรับหน่วยที่เจ็ดนะครับ วัสดุก่อสร้างเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ไม่ว่าเราจะเรียนสายก่อสร้างหรือไม่ก็ตามแต่รู้ไว้นะครับ พยายามกลับไปศึกษาเกี่ยวกับขนาดคุณสมบัติการเก็บรักษา แล้วก็วิธีการเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานนั้นนะครับผม